สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่องน้าพลคนเมืองแปดนะครับ ผมเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยากจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว โบราณสถานนะครับ พระราชวังกรุงเก่าที่อยุธยานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้า อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับกำลังจะเข้าไปเที่ยวชมโบราณสถานที่อยู่ภายในนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์และก็ บริเวณโดยรอบที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมมาอยุธยาผมไม่เคยเข้าไปใน อุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรา ชำระค่าเข้าตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปนะครับ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ถือว่าร้อนพอสมควร ตอนนี้เราอยู่ด้านด้านนอกนะครับ ผมมาในวันธรรมดานะครับ วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็นักท่องเที่ยวก็จะมีไม่มากนะครับ คนไทยก็จะน้อยหน่อย ก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปเที่ยวชมภายในกันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อ ตั๋วเข้าชมนะครับ ไม่กี่บาทนะครับ ประมาณสิบบาทมั้งผมไม่แน่ใจนี่ครับ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วตรงบริเวณนี้ นี่ครับ ตั๋วเข้าชม มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะ นี่ครับ ตั๋วเข้าชมเดี๋ยวซื้อตรงนี้แล้วเดินเข้าไป ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับ คนไทยก็พอมีวันนี้วันธรรมดานะครับ สิบบาทครับต่างชาติแปดสิบเท่ากับที่ วัดมเหยงเมื่อสักครู่นี้ อ่ะเราได้มาแล้ว สิบบาทครับการเข้าเที่ยวชม โหถูกมากเลยครับอุทยานประวัติศาสตร์เราได้เข้าไปโอเค เดี๋ยวก่อนเข้าก็เหมือนเดิมครับก็มีข้อปฏิบัติในการเข้าชมโบราณสถานนะครับ เหมือนเดิมแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ข้างใน ก่อนเข้าเราก็มีร่มนะครับ สำหรับ กางกันร้อนนะครับแต่ว่าผมต้องเข้าไปถ่ายครับก็เลยไม่ได้ใช้นี่ครับด้านหน้า โอ้ เดี๋ยวเราเดินเตรียมเดินก่อนว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับ ผมเดินเข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ บริเวณนี้อยู่ที่หน้าองค์ พระเจดีย์ใหญ่สามองค์นะครับ ก็คือหน้าวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ บริเวณนี้ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับ ของพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายก่อนเดินไปทางนู้นนะครับ ร่องรอยทางวัฒนธรรมนะครับ ร่องรอยทางอารยธรรมความเจริญรุ่งเรืองของ กรุงศรีอยุธยานะครับ ราชธานีเก่าของ คนเราของพวกเรานะครับ ชาวไทยชาวสยาม ที่นี่คือ พระราชวังโบราณที่มีอายุกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ ก่อสร้างมาตั้งแต่เมื่อพุทธศักราชประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับ ผมจำปีพุทธศักราชไม่ได้เดี๋ยว จะเอาข้อมูลที่ชัดเจนมานะครับ สร้างมาจนถึงสิ้นรัชสมัยในช่วงปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับ ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่านะครับ สิริอายุรวมของพระนครศรีอยุธยา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ ที่นี่คือร่องรอยอารยธรรม ผม อยากจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมที่นี่ และบริเวณนี้ก็คือ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ถ้าเปรียบสมัยนี้ก็คือวัด พระศรีรัตนศาสดารามที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับ ก็คือที่ประดิษฐาน องค์พระปฏิมาประจำ พระราชวังหลวงนะครับ ก็ สาม เจดีย์ใหญ่เนี่ยก็สร้างในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ แต่องค์ทางซ้ายมือหนึ่งองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองแล้วก็องค์ที่สามเรียงกันไปนะครับ ประวัติของพระศรีสรรเพชญ์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีประวัติก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เราจะเดินดูบริเวณโดยรอบแถบนี้ก่อน
วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดประจำพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยา ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตร ซึ่งเรียบเรียงขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อธิบายว่าวัดแห่งนี้เดิมเป็นพระราชวังหลวง แต่ต่อมาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้มีการขยับเลื่อนพระราชวังขึ้นไปทางเหนือ แล้วโปรดเกล้าให้ยกพื้นที่ดั้งเดิมของพระราชวังขึ้นเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ จุดที่น่าสนใจที่สำคัญที่สุดภายในวัดพระศรีสรรเพชญ์คือเจดีย์ทรงลังกาสามองค์ที่ตั้งตระหง่านอย่างสวยงามเมื่อเราเดินผ่านกำแพงวัดเข้าไป โดยวางเรียงยาวตลอดทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก มีลำดับการสร้างถวายองค์พระมหากษัตริย์ดังนี้ องค์ที่หนึ่งจากด้านขวา สร้างถวายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ องค์ที่สองตรงกลางสร้างถวายสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม และองค์ที่สามด้านซ้าย สร้างถวายสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง การเดินชมโบราณสถานภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาครั้งนี้ ผมจะขอแบ่งเป็นสองช่วง คือช่วงแรกพาเที่ยวชมวัดพระศรีสรรเพชญ์ และช่วงที่สอง พาเดินเข้าไปชมเขตพระราชวังโบราณ ซึ่งจะอยู่ถัดจากกำแพงวัดเข้าไปด้านในนะครับ
โดยรอบนะครับก็จะมีต้นพุทรานะครับขึ้นโดยรอบของ ในตัว ของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับร่องรอยทางอารยธรรม อันนี้ผมเดินมาที่ด้านข้างขององค์ พระศรีสรรเพชญ์นะครับบริเวณนี้เป็นมีมีองค์พระอยู่นะครับนี่ครับเป็นฐานองค์พระขนาดใหญ่เลยนะฮะ สร้างเอาไว้ แต่องค์พระไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ครับ ฐานองค์พระขนาดใหญ่ มันถ้าเขาไม่เขียนชื่อติดเอาไว้เราก็จะไม่รู้นะครับ ว่าบริเวณนี้คืออะไร พวกบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ในเขตของส่วนที่เป็น พระวิหารเก่านะครับแล้วก็เขต วัด พระศรีสรรเพชญ์นะครับ ผมพาเพื่อนๆเดินดูโดยรอบนะครับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิหารเก่านะครับ นี่ครับร่องรอยเศษอิฐเศษปูนแต่โบราณนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมี เป็นพระวิหารบ้างเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกชั้นกลางชั้นในนะครับ อันนี้เราจะอยู่ในยังอยู่ในเขตวัดพระศรีสรรเพชญ์อยู่นะครับ จุดนี้ก็น่าจะเป็น พระอารามที่อยู่ในวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ จะเห็นซุ้มประตูนะครับ เนี่ยผมเห็นป้ายวิหารจตุรมุข ทางด้านทิศตะวันตกจากเจดีย์องค์ที่สามเป็นอาคารแบบจตุรมุขแต่ละมุขประดิษฐานพระพุทธรูปสี่อิริยาบถ ที่เราเห็นยอดสูงๆนั่นคือ ยอดวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นพระวิหารนะครับที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปเพราะว่า มีฐานเจดีย์เอ้ยฐานฐาน เขาเรียกฐานองค์พระนะครับที่อยู่ภายในพระอุโบสถนะครับ หรืออาจจะเป็นพระวิหาร บริเวณรอบก็จะมีเจดีย์รายนะครับอยู่โดยรอบ ให้นึกว่าตรงนี้คือเป็นวังหลวงนะครับ นะครับเจดีย์รายเยอะแยะหมดเลย นี่ก็เจดีย์รายครับ เจดีย์เหล่านี้นี่อิฐนี่ตั้งแต่สมัยยุค ที่เขาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับก็น่าจะเป็นเจดีย์เก่าเลยนะครับเนี่ย ผมกำลังเดินอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อจะพาทุกท่านที่รับชมช่องน้าพลคนเมืองแปดมาเที่ยวชมโบราณสถานนะครับ พระราชวังกรุงเก่าของเรานะครับ ที่นี่มีร่องรอยทางอารยธรรมประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับจนเสียกรุงศรีอยุธยา และนับสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันก็อายุเกือบ น่าจะหกร้อยกว่าปีไปแล้วนะครับ เจดีย์แต่ละจุดวิหารแต่ละส่วนนะครับก็มีร่องรอยของอารยธรรมโบราณ ที่เราคนรุ่นหลังจะต้องศึกษาได้เรียนรู้นะครับ ผมกำลังเดินเยี่ยมชมอยู่บริเวณโดยรอบ องค์ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับก็จะมีเจดีย์เรียงรายกันอยู่ ตลอดเส้นทางการเดินนะครับ นี่ ทางกรมศิลปากรเขาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับพวกเศษอิฐอะไรที่มันหล่นอยู่บนพื้นบางทีเขาก็ไม่ได้เก็บนะครับก็เก็บเอาไว้ให้เป็นร่องรอยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นปล้องไฉนที่อยู่บน ยอดเจดีย์นะครับ ก็ทางกรมศิลปากรเขาก็จะเก็บแล้วก็ ยึดติดเอาไว้ที่พื้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำฐานยึดเอาไว้ เพราะมันหล่นลงมาจากยอดนะครับอันนี้ครับเนี่ยหล่นมาจากยอด ก็ให้ดูเป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับ บริเวณโดยรอบที่อยู่ในวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ก็ร่มรื่นนะครับไม่ได้ร้อนมาก เนี่ยครับมีมีบริเวณทางขึ้นตรงนี้ โอ้สวยงามมากเลยครับ ชื่นชมกับความสวยงามของพระวิหารพระเจดีย์ใหญ่นะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ เราก็รำลึกถึง บุรพมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็บรรพชนคนไทยคนสยามของเรานะครับ ที่ก่อสร้างสถานที่แห่งนี้นะครับ มาจนถึงให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ มาเยี่ยมชม รำลึกถึงคุณงามคุณงามความดีของ บรรพชนของเรานะครับ ที่นี่มีร่องรอยทางอารยธรรมให้เราเห็นอยู่เยอะมากเลย ผมรู้สึกแบบว่าประทับใจนะครับ กับที่วัดพระศรีสรรเพชญ์แห่งนี้ วันนี้เป็นวันธรรมดานักท่องเที่ยวก็เลยไม่ค่อยมากนะครับ ผมก็เดินดูไปเรื่อยๆ อันนี้เดินรอบพระเจดีย์แล้ว พระสถูปเจดีย์ใหญ่นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์แห่งนี้ อากาศจะร้อนนะครับ แต่ว่าก็เดินชื่นชมความงาม ถ่ายรูปไปได้เรื่อยๆเลยครับ เพื่อนๆที่เดินทางมาที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ก็ พยายามเดินให้ทั่วๆนะครับ ศึกษาแล้วก็ดูร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่า เราเป็นคนไทยนะครับ ถ้าเป็นคนต่างชาติเขาก็อาจจะเดินผ่านๆไป เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าวิหารหลวงนะครับ วิหารแห่งนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนสูงแปดวาและเป็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปที่หล่อและหุ้มด้วยทองคำนามว่าพระศรีสรรเพชญ ชยดายานนะครับ และได้ถูกลอกเอาทองไปหมด เหลือแต่แกนในซึ่งเป็นสำริดปัจจุบันอยู่ที่เจดีย์ สรรเพชญดาในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารนะครับ ก็ เป็นวิหารหลวงนะครับ แห่งนี้ เป็นร่องรอยทาง วัฒนธรรมร่องรอยทางอดีต ที่เราคนไทยควรจะต้องรำลึกถึงนะครับ วิหารหลวง ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาในวิหารหลวงนะครับ ให้จินตนาการว่านี่คือพระวิหารใหญ่นะครับ มีเสาอยู่โดยรอบ ก็น่าจะแปดต้นเหมือนกันนะครับ เหมือนที่วัดมเหยง มีเสาอยู่แปดต้น ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็น เป็นองค์พระยืนนะครับ ที่สูง เมื่อกี้ที่ผมอ่านให้ฟังนั่นแหละครับ เป็นพระยืนขนาดสูง ถ้าใครเคยดูในหนังย้อนอดีตนะครับ บริเวณนี้แหละครับ คือที่หน้าองค์พระพุทธรูป ยืนที่ใหญ่ที่สุดในวิหารหลวง ของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ หลังจากเราโดนพม่ายึดกรุงนะครับ แล้วก็เผาลอกทองออกไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่แปดต้นนะครับ ด้านละเกินนะครับเนี่ย นี่ครับเสาทั้งนั้นเลย มีเสาอยู่ด้านหลังอีกนะครับเนี่ย ข้างล่างเป็นศิลาแลงนะครับเนี่ย ฐานเป็นศิลาแลง นี่ครับ ฐานเสาเป็นศิลาแลง แล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาอืม สวยงามมาก เขามีอีกด้วยนะครับว่าห้ามรื้อนะครับ มันมีความผิดนะครับ หยิบอิฐออกไปเนี่ย แล้วการรื้ออิฐออกจากตัวโบราณเพื่อก่อเรียงตามความเชื่อก็ผิดกฎหมายนะครับ อย่ามาเรียงนะครับ พวกอิฐพวกนี้ให้วางอยู่ยังไงให้อยู่อย่างนั้นนะครับ เนี่ยอย่ามาเรียง คนไทยจะไม่ทำนะครับ พวกนี้ผมก็เดินชื่นชมความงามของโบราณสถานในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้วิหารอะไรเอ่ย คือผมผมก็ไม่ทราบชื่อวิหารนะครับ ชื่อพระตำหนักหรือว่าชื่อหมู่ไอ้วิหารตรงนี้นะครับ ก็ต้องไปหาป้ายนะครับ เราแค่เดินดูเฉยๆ เพื่อนๆที่เคยมาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาก็พอจะรู้นะครับว่าบริเวณนี้อยู่ตรงไหนถ้าผมพูดไปนะครับ แต่บางคนมาก็ร้อนนะครับ เดินได้ไม่ไกลหรอก เพราะมันกว้างมากเลย เราก็ไม่รู้จักว่าตรงนี้มันมันมันอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ แต่รู้ว่าตรงนี้คือวังหลวง อย่างอันนี้นะครับเดินผ่านมา เขาเขียนว่าวิหารป่าเลไลพระป่าเลไลนะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวิหาร พระศรีสรรเพชญ์นะครับ นี่ป่าเลไล บริเวณนี้เป็นพระอุโบสถนะครับตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวัด ลักษณะเป็นอาคารแผนผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยอิฐด้านหน้าและหลังมีมุกยื่นออกมาด้านบนพบร่องรอยฐานชุกชีประดิษฐานพระพุทธรูปและแนวอาสนะสงฆ์โดยรอบอาคารพบในเสมาสลักจากหินชนวนขนาดใหญ่ปักโดยรอบซึ่งเป็นลักษณะของเสมาในสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางนะครับ ก็คืออันนี้ครับ นี่ครับ พระเสมา ก็คงเป็นเสมาแต่โบราณนะครับเนี่ย นี่ครับเสมา ผมเดินขึ้นมาบนพระอุโบสถนะครับ นี่ ก็จะเห็น ฐานนะครับเป็นฐานองค์พระพุทธรูป นี่ครับ เป็นแท่นบัลลังก์ ก็โบสถ์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ บริเวณนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัววิหารหลวงนะครับ เป็นพระอุโบสถมีนี่ครับมีแท่นอาสนะ ที่เขาบอกมีแท่นอาสนะสงฆ์นะครับ ก็บริเวณนี้ก็ให้เดาว่าก็มีเป็นที่พระสงฆ์นั่งอาสนะนะครับแล้วก็มีโต๊ะหมู่บูชานะครับ อยู่บนต้นเสานี่เสานี้ก็เป็นเสา เสามนด้วยนะครับเนี่ยเป็นเสากลมหรือเปล่าน่าจะเป็นเสากลม อยู่ในวิหารหลวงนะครับ โดยรอบก็จะมีพัทธสีมา นี่ครับพัทธสีมาอยู่รอบโดยรอบเลยครับ ก็ให้จินตนาการว่านี่อยู่กลางพระอุโบสถนะครับ อยู่กลางพระอุโบสถ ในบริเวณของวิหารหลวงวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ นี่ครับอยู่กลางพระอุโบสถ ด้านหลังก็เป็น พระศรีสรรเพชญ์นะครับ แดดกำลังร้อนเลย ไปเดินกันต่อนะครับ มีอะไรน่าชมอีกเยอะแยะเลย มาเดินที่นี่นะครับเดินได้ครึ่งค่อนวันก็ไม่หมดนะครับ มันยังมีโบราณสถานเยอะแยะมากมาย ผมก็พยายามพาเพื่อนๆนะครับที่รับชมช่องน้าพลคนเมืองแปดนะครับก็ดูไปกับผมนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับถึงผมจะมาอยุธยาบ่อยนะครับแต่ก็ไม่เคยได้เดิน ท่องเที่ยวในพระราชวังเก่าตรงนี้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านด้านหน้าของ องค์วิหารหลวงละ พยายามจะเดินให้ดูรอบๆนะครับ ไม่รู้จะรอบได้แค่ไหน ผมเดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขากำลัง ถอนหญ้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ บนพระเจดีย์นะวิหารรายพระเจดีย์รายอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับมีเจ้าหน้าที่เขากำลัง ถอนหญ้าเพราะว่าต้นหญ้ามันก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ฝนตก ตามกาลเวลา บริเวณนี้คือ วิหารพระโลกนาถนะครับ วิหารนี้เป็นที่ประดิษฐาน พระโลกนาถสูง ยี่สิบ ศอก ปัจจุบันพระโลกนาถได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่กรุงเทพมหานครนะครับ วิหารพระโลกนาถ ก็เหลือแต่ซากปรักหักพังทั้งหมดนะครับ เป็นซากอิฐ องค์พระพุทธรูปทั้งหมดก็ถ้ายังอยู่ในสภาพที่พอจะขนย้ายกลับเข้าไปอยู่ในเมืองนะครับ ในกรุงเทพก็เอาไปประดิษฐานตามวัดหลวงต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ อย่างนี้ก็บอกว่าเอาไปไว้ที่วัดพระเชตุพนนะครับ เรามาตามดูร่องรอยที่เป็นซากอิฐซากโบราณสถานแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับ แม้แต่จะเหลือแค่เศษหินเศษอิฐเศษหินนะครับ ก็ก็ยังสวยงามอยู่ เพื่อนๆก็ได้เดินตามผมมาท่องเที่ยวที่วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ภายในพระบรมมหาราชวัง ที่กรุงเก่าพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมเดินเที่ยวโดยรอบที่ตัววัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ก็ ประทับใจในความงดงามนะครับ ของโบราณสถาน ถึงมันจะเหลือแต่ซากอิฐนะครับ ก็ยังเป็นอะไรที่น่าประทับใจอยู่ นักท่องเที่ยววันนี้ก็มากันพอสมควรนะครับ ไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าก็ยังพอเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนค่อนข้างเยอะพอสมควร
ผมได้เดินชมโดยรอบวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ รู้สึกภูมิใจและประทับใจในความสวยงามของสถานที่แห่งนี้อย่างมากเลย ในช่วงแรกผมจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน คลิปถัดไปเดี๋ยวจะพาไปชมอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในเขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งจะต้องเดินออกไปจากรั้วกำแพงของวัดพระศรีสรรเพชญ์จะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ต้องเดินไปอีกไกลพอสมควร มีเวลานะครับก็จะพาเพื่อนๆเดินชม เขตพระราชฐานนะครับซากอิฐซากปูนนะครับของพระที่นั่งต่างๆสวยงามมากนะครับติดตามกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน